สวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เดินทางมาถึงนัดที่ 26/38 เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยมีหลายคู่เลยครับ ก็ฟาดแข่งกันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอังคารที่ 27 นะครับ วันอังคารที่ 27เนี่ยมีคู่เดียวนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย เชลซีเนี่ยจะเลื่อนการแข่งขันนะครับกับสเปอร์เพื่อเปิดทางให้กับเชลซีไปชิงชนะเลิศกับ ลิเวอร์พูลในแมตช์คาราบาวครับวันพรุ่งนี้นะครับ4 ทุ่มเนี่ยมีคลิปหนึ่งที่แอดลงไว้แล้วละก่อนหน้านี้ มันก็จะเริ่มต้น4 ทุ่มครึ่งนะครับคู่แรกเนี่ยจะเป็นคริสตัลพาเลซครับต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะครับสถานการณ์ก็ไม่ดีทั้ง2ทีมเลยครับทั้งคริสตัลพาเลซทั้งเบิร์นลี่นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยลำดับคะแนนเนี่ย ของคริสตัลพาเลซเนี่ย หลังจากปลดปูลอยลงไปเนี่ยอยู่ลำดับที่15นะครับมีอยู่25แต้มนะครับ ก็ค่าเฉลี่ยเก็บได้แมตช์ละแต้มนะครับเตะไป25นัดเนี่ยก็ ชนะ6เสมอ7แพ้12มีอยู่25แต้มนะครับส่วนเบิร์นลี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับมีอยู่13แต้มอยู่รองบ๊วยครับ แข่ง25ชนะ3เสมอ4ครับแพ้18นะฮะสถิตินัดล่าสุดก็แพ้นะครับแพ้ มันก็จะทำให้ หนีตกชั้นกันจ้าละหวัดเลยฮะตอนนี้โดยเฉพาะเบิร์นลี่นะครับ รอดไม่รอดเดี๋ยวรู้เลยฮะเดี๋ยว ขึ้นแมตช์ที่30เนี่ยจะรู้เลย คู่ต่อไปนะครับแอสตันวิลล่าพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย สถานการณ์ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ หลังจากแต่งตั้งโค้ชคนเก่าที่นูโต้ นะครับขออภัยนะถ้าเรียกชื่อผิดเพราะว่ามาจากวูฟนะครับตรงนี้มาจากวูฟสเปอร์แล้วก็ มาคุมฟอเรสต์ก็คือภารกิจก็คือ ให้มันขึ้นไปเหนือโซนตกชั้นหน่อยอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้ก็อยู่ลำดับที่16นะครับ ก็แมตช์ที่แล้วนี่ก็เก็บชัยชนะได้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็อยู่ที่16นะครับลำดับที่16มีอยู่24แต้มนะครับ มีอยู่24แต้มในล่าสุดเลยนะครับก็จะ ออกมาเยือนแอสตันวิลล่าซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ย ชิงพื้นที่เข้า UCL อยู่ครับตอนนี้อยู่ลำดับที่4นะครับแข่ง25ชนะ15เสมอ4แพ้6มีอยู่49แต้มตามหลังอาร์เซนอลอยู่6แต้มนะครับ ก็ยังอยู่ในโซนที่ดีนะครับยังอยู่ในโซนที่ดีแต่อย่าลืมนะว่าสเปอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังมานะครับกำลังแรงมาอะไรประมาณนี้ครับ คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงนะพบกับฟูลแลมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย <coughs> ต้องการเข้าพื้นที่ ยุโรปให้ได้เลยครับถ้วยยุโรปให้ได้เลยครับสถิติ4นัดหลัง นี่ชนะรวดเลยนะครับชนะรวดเลยก็หวังว่านัดนี้จะเก็บชัยชนะเหนือฟูลแลมได้ในบั้นท้ายนะครับ ในบันดลเลยนะครับ แอดก็พูดไปเรื่อย <laughs> ตอนนี้แข่ง25ชนะ14เสมอ2แพ้9มีอยู่44คะแนนนะครับอยู่ลำดับที่6นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตามหลังสเปอร์อยู่3แต้มนะครับหากชนะนัดนี้ได้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับเพราะว่า ลูกได้เสียยังต่างกับสเปอร์เยอะ ต้องให้สเปอร์แพ้2นัดติดนะถึงจะขึ้นลำดับที่5เข้าไปชิง UCL ได้นะครับ ก็มาเจอกับฟูลแลมนี่ฟูลแลมเนี่ยอยู่ลำดับที่12นะครับอยู่ลำดับที่12ของตารางไม่ ยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็นี่คือฟูลแลมจริงๆนะครับแข่ง25ชนะ8เสมอ5แพ้12มีอยู่29คะแนนนะครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปไบรตันพบกับเอเวอร์ตันนะครับ ไบรตันเนี่ย ก็ต้องการเข้าพื้นที่ยุโรปเช่นกันนะทั่วยุโรปเช่นกันนะครับอยู่ลำดับที่7นะครับ ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงอยู่6แต้มนะครับ อยู่ลำดับที่7แข่ง25ชนะ10เสมอ8แพ้7นะครับ38คะแนนนะครับก็แมนเชสเตอร์ต้องหนีนะครับต้องหนีนะครับ เพราะว่าไบรตันกับนิวคาสเซิลนี่ประมาทไม่ได้เลยครับพรวดขึ้นมานี่แป๊บเดียวเลยครับรวมทั้งเวสต์แฮมด้วยนะครับ ผีเข้าผีออกนะครับ 3-4 ทีมเนี่ย ต่อไป นิวคาสเซิล ไบรตันใช่ไหมครับไบรตันแล้วก็เอเวอร์ตันโทษทีนะครับเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยยัง ภารกิจหลักเนี่ยคือหนีโซนตกชั้นอยู่นะครับหนีโซนตกชั้นอยู่มีอยู่20คะแนนนะมีอยู่ลำดับที่17แข่ง25ชนะ8เสมอ6แพ้11นะครับ ก็ภารกิจหลักก็คือหนีโซนตกชั้นอยู่ก็โดนตัดไป10คะแนนแล้วจริงๆแล้วนู่นแล้วกันอยู่เหนือฟูลแลมไม่นู่นแหละ ครับคู่ต่อไป บอร์นมัธนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบสีฟ้าบอร์นมัธเนี่ย ของโทมัสแฟรงก์ ก็แมตช์ที่แล้วก็ยังแพ้อยู่ มาแมตช์นี้ จะเป็นยังไงอะครับโทมัสแฟรงก์ แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ลำดับที่2นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ไปสะดุดแมตช์หนึ่งนะครับเสมอนะครับ1เสมอแล้วเก็บได้แค่1แต้มทำให้สถิติ5นัดหลังเนี่ย ชนะ4เสมอ1ก็เลยตามหลังลิเวอร์พูลอยู่4แต้มนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่าอยู่1นัดนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลชนะไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เมื่อ นัดที่แล้วนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์เนี้ยหากชนะก็ยังตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ ก็คาดว่า ของโทมัสแฟรงค์เนี่ย ที่แข่ง 25 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 14 เนี่ยอยู่ลำดับที่ 25 นะครับเบรนท์ฟอร์ด ใช่ไหมฮะ อ๋อขออภัยครับบอร์นมัธไม่ใช่ของโทมัสแฟรงค์นี่แอดสลับ ต้องเป็นของบอร์นมัธ นะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถึงว่าไงเพิ่งชนะเบรนท์ฟอร์ดมาเจอบอร์นมัธนะครับขออภัยครับก็พูดผิดก็ข้ามๆมันไปนะครับบอร์นมัธนี่อยู่ลำดับที่ 13 นะครับก็ไม่ได้ต่างกับเบรนท์ฟอร์ดเลย ก็นัดนี้ต้อนรับการมาเยือนของแมนซีก็คาดว่าแมนซีน่าจะ win นะ ถึงจะได้มันๆหน่อยในการชิงลำดับกัน คู่ต่อไปนะครับอาร์เซนอลปืนใหญ่ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับพบกับนิวคาสเซิลเนี่ยก็อย่างว่าต้องการนะครับ ต้องการเข้าพื้นที่ยุโรปเหมือนเดิมนะครับเหมือนฤดูกาลนี้ครับมีอยู่37แต้มนะครับนิวคาสเซิลนี่แข่ง25ชนะ11เสมอ4แพ้10มีอยู่37แต้มนะครับสถิติ4นัดหลังเนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับเสมอ2ชนะ2นะครับ อยู่ลำดับที่8นะครับ ก็มาดูอาร์เซนอลเนี่ยยังตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลอยู่ ตามหลังแมนซิอยู่1แต้มนะครับ แล้วก็ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่5แต้ม ชนะนัดนี้ก็ต้องไปชิงลำดับ กันกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อที่จะไปทวงบัลลังก์จ่าฝูงกัน อีกทีนะครับอาร์เซนอลในแข่ง25ชนะ17เสมอ4แพ้4มีอยู่55แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังนะรวมทั้งชนะลิเวอร์พูลด้วยนั่นแหละ ชนะรวดเลยเก็บ15แต้มเต็มแหมอาร์เตต้าวิ่งรอบสนามเลย แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โห สะดุดไหมอาร์เตต้าวิ่งไปสะดุดหกล้มพุ่มโค้มเลยแหม ไม่เป็นไรครับมานี่พรีเมียร์ลีกรู้ทางกันอยู่ ต่อไปนะครับวูฟแฮมตันต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับนี่คือวันอาทิตย์แล้วนะฮะอาร์เซนอลก็วันอาทิตย์นะครับขึ้นต่อวันอาทิตย์ก็คืนนี้แหละครับคืนนี้ตี 3นะครับ วูฟแฮมตันพบกับเชฟฟิลด์นะครับพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับก็วูฟแฮมตันเนี่ย ไม่น่าจะมี pressure อะไรหรือว่าแรงกดดันอะไรอยู่กลางตารางแล้ว อยู่ลำดับที่11นะครับแข่ง25ชนะ10เสมอ5แพ้10ก็มีอยู่35แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังเนี่ยก็ครึ่งๆนะครับ ชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับอยู่ลำดับที่11มีอยู่35แต้ม มาพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ท้ายตารางเลยครับมีอยู่13แต้มครับแข่ง25ชนะ3เสมอ4แพ้18มีอยู่13แต้มยังต้อง ถ้าหากแหมจะหนีโซนตกชั้นลำบากนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับ ต่อไป คู่สุดท้ายของแมตช์ที่26นะครับเวสต์แฮมต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์นะครับ เวสต์แฮมเดวิดมอยนะครับ คล้ายๆกับนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีแล้วก็ไบรตันนะครับต้องการพื้นที่ยุโรปนะครับ ถ้วยยุโรปเข้าไปเล่นยุโรปในฤดูกาลหน้าครับ ตอนนี้อยู่ลำดับที่ 9 คะแนนไม่ได้หนีกันเลยถึงไบรตันอ่ะ ยังสามารถช่วงชิงไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับ แข่ง 25 ชนะ 10เสมอ 6 แพ้ 9 มี 36 แต้มครับเดวิดมอยเนี่ยไปเสียเซลล์ไอ้ตรงไปแพ้ปืนใหญ่คาบ้านนะครับเป็นไปได้ยังไงแม่ แบบแฟนบอลเนี่ยแหมปิดไฟนอนดีกว่าอะไรประมาณนี้ อย่างช่วงชิงถ้วยเข้าพื้นที่ถ้วยยุโรปนะครับเวสต์แฮม มีอยู่ 36 แต้มลำดับที่ 9 นะครับ ถ้าหากเปรียบเทียบกับเบรนท์ฟอร์ดแล้ว โทมัสแฟรงค์เนี่ย ยังออกอ่าวออกทะเลอยู่ครับ 5 นัดหลังเนี่ยชนะแค่ 1 แพ้ 4 นะครับ ก็แข่ง 25 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 14 นะครับแมตช์ที่แล้วไปแพ้แมนซิมานะครับมีอยู่ 25 แต้มนะครับ ครับก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ ก็เริ่มต้นคืนนี้ นะครับคืนนี้นี่มีหลายคู่เลยครับยันถึงตี 3นะครับ6คู่รวดเลย พรุ่งนี้มี2คู่มีอยู่1คู่ครับ มีอยู่1คู่ในเวลาปกตินะครับไม่นับตี 3กับเที่ยงคืนที่ขึ้นต่อวันอาทิตย์เช่นกัน แล้วก็ข้ามไปวันอังคาร1คู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสวัสดีครับ